อันนี้เป็น หม่องวางเกิบนะครับ ที่ใส่แล้ว พอดีเอารถออกมาเฮ็ดงานได้2 มื้อ 2 มื้อมีเปื้อนมีดิน ฝนตกใส่นะเบิ่งอีพาเบิ่งข้างล่างครับ นี่ สวยครับ อันเก่าผมเฮ็ดขาโค้งนะครับ ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้แล้วก็โค้งขึ้น แต่ว่ามันเฮ็ดยากครับบัดนี้ เอาไปใส่บ่แม่นเอาไปใส่ เอารถไปติดตมครับบัดนี้แท็กมันหลุดบัดนี้มันเลยไปงัดกับขานี่ครับขามันเลยบิดก็เลยเฮ็ดใหม่ เดี๋ยว พาเบิ่งอันนี้แข็งแรงครับ ขึ้น2 คนก็ได้3 คนก็ได้ อันนี้ข้างหลัง โอ้ข้างนี้มืดครับย้อนแสง เป็นหยังก็บ่วางเทิร์นนี่ได้ป่ะติครับมันต่ำครับ สมมุติว่าเฮาวางตรงนี้ โดยบ่ต่อยขึ้นอีกชั้นหนึ่งนี่ มันสิต่ำครับมันสิอยู่ระดับนี้เลย เวลาหมุนไปหมุนมามันสิถือดินแน่ถือไม้ถือเงียงแน่เนี่ยครับ นี่ครับยกขึ้นประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้ายกขึ้นสูง อันนี้ระดับเก่ามันครับ แต่ก่อนอันเก่ามันอยู่พี่ครับ เอาคืออันนั้นมันสูงโพดครับ ใส่ ลองใส่นี่ครับ เกือบแตะนี่ได้ครับ แต่ว่าคันเวลาเอาใส่บูทขับรถนะครับเวลาลุยไปลุยตมมีงานหน้างานมันเป็น ขี้ตมเขียงนะครับ เอาใส่บูทไป เวลาเอาถอดมันถอดบ่ได้ครับถอดได้ครับแต่ว่าปิดประตูบ่ได้ครับปิดประตูแล้วก็มันสิถือ บูทนะครับวันนี้ยามเขาเปิดเขาปิดมันก็สิตกนะครับ นี่ก็เลยเอายับลงอีกนิดนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยว คลิปตอนเฮ็ด บางส่วนนะครับเดี๋ยวสิเอามาตัดต่อลง ให้เบิ่งนะครับว่า เฮ็ดจังไหนไปจังไหนนะครับเอาไหนก้อนเจาะหูตรงไหนนะ ถ้านั่นก็ฝากกดตามนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับติดตามช่องนะครับเดี๋ยวมี อย่างเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง คลิปนะครับตอน เริ่มเฮ็ดนะครับว่า เฮ็ดแบบใดนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ เราสิมา เฮ็ดหม่องวางเกิบนะ รองเท้า เดี๋ยวมาบอกวิธีเฮ็ดครับ มันเก่าขามันคดนะครับมันไป ตำแท็กนะแท็กหลุดแล้ววันนี้มันเลยมาชนตัวนี้ ขามันเลยคด เก่ามันเป็นขางอนะครับ มันนี่สิมาเฮ็ดขาตรง เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ด อันดับแรกนะครับ เราสร้างตัวนี้ขึ้นมา เนี่ย สร้างแป้นเหยียบนะครับสร้างแป้นเหยียบขึ้นมานี่สี่เหลี่ยม อยากได้ยาวก็เฮ็ดยาวครับอยากได้สั้นก็เฮ็ดสั้น แล้วก็ ตัดเหล็ก กาวนะครับ แล้วก็เจาะหูหนึ่งนะครับให้เหล็ก ยื่นเข้าไปข้างในนะครับเพื่อมันจะได้ขัดไว้ มันจะได้แข็งนะครับ อันนี้คือกันครับ พอเฮ็ดได้จั่งซี้แล้วก็ เอาตัวนี้มาวาง เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ วางแล้วก็เชื่อมน้อยหนึ่งแล้วจั่งค่อยเอาไปเชื่อมข้างล่างอีกนะ